NEONUK
สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้นะคะนุกก็ มีสิ่งดีๆนะคะ มาบอกต่อกันอีกแล้วนะคะ เนื่องจาก ทุกคนก็น่าจะรู้เนาะว่านุกแบบกินคีโตมาก่อนนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็กิน low carb เนาะเราก็พยายามจะเลี่ยงน้ำตาลทุกวิถีทางนะคะ แต่ว่าบางทีมันก็มีช่วงที่แบบอยากกินหวาน อยากกินอะไรกรุบกริบอะไรอย่างงี้เนาะก็แบบ ทำยังไงดีล่ะ แล้วก็ไปหานู่นนี่นั่นนะคะมากินนะคะ วันนี้จ้าเราเจอผลิตภัณฑ์อันหนึ่งนะคะ ที่อยากบอกต่อมากๆนะคะ ที่ทำให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้นมากๆเลยนะคะ
นั่นก็คือไซรัปเข้มข้นปราศจากน้ำตาล ตราออนส์ ใช้สารสกัดจากหญ้าหวานนะคะ แล้วก็หล่อฮังก้วยออร์แกนิก อยากจะบอกว่าวัตถุดิบพรีเมียมมากๆนะคะ แล้วก็เป็นเจ้าแรกในประเทศไทยด้วยนะคะ เหมาะสำหรับผู้ป่วยเบาหวานนะคะ ผู้ที่ทานคีโตหรือ low carb นะคะ หรือว่า ผู้ที่รักสุขภาพทุกคนนะคะ สามารถรับประทานได้นะคะ โดยที่ขวดของเขานะคะ 1 ขวดเนี่ยมีปริมาณ 320 มิลลิลิตรนะคะ สามารถชงเครื่องดื่มได้ถึง 32 แก้วเลย คุ้มมากๆ ขวดของเขานะคะ เป็นแบบขวดบีบนะคะ ใช้งานสะดวกสุดๆเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะนุกก็มีเมนูนะคะที่ทำง่ายมากๆนะคะ มาฝากทุกคนนะคะ เพื่อเป็นไอเดียด้วยเนาะ จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยจ้า เมนูแรกเป็นน้ำผึ้งมะนาวนะคะ เราจะตวงโดยใช้อัตราส่วนน้ำเปล่านะคะ 12 ส่วนต่อไซรัปนะคะ 1 ส่วน สามารถเพิ่มลดไซรัปนะคะ ตามความต้องการของเราได้เลยนะคะ วิธีทำก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เริ่มต้นจากใส่น้ำเปล่าที่เตรียมไว้ลงไปนะคะ ตามด้วยไซรัปนะคะ แล้วก็ คนผสมให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็ชิมรสชาติดูนะคะว่าเป็นรสชาติที่เราชอบหรือยังนะคะ ถ้าไม่ชอบก็สามารถเติมไซรัปลงไปได้อีกเนาะ จากนั้นนะคะก็เพิ่มความสดชื่นนะคะ ด้วยการเติมน้ำแข็งลงไปนะคะ เพียงแค่นี้นะคะเราก็จะได้น้ำนะคะมะนาวนะคะ น้ำผึ้งนะคะ ที่กินแล้วแบบชื่นใจมากๆค่ะ ต่อไปมาทำรสพีชกันบ้างนะคะ เมนูนี้นะคะบอกเลยว่าสดชื่นซาบซ่ามากๆนะคะ ขอตั้งชื่อว่าพีชโซดาแล้วกันเนาะ เพราะว่าเราจะใช้นะคะน้ำนะคะ เปลี่ยนน้ำเปล่าเป็นโซดานะคะ ในอัตราส่วนเดิมเลยนะคะ 1:12 นะคะ เราก็แค่เทโซดาลงไปในแก้วนะคะ จากนั้นก็ใส่พีชลงไปนะคะ ก็เอาปริมาณที่เรา ชอบเหมือนเดิมนะคะ ชิมรสเอาเลยนะคะ ตามใจชอบนะคะ จากนั้นก็กวนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เติมน้ำแข็งลงไป แค่นี้ก็ได้พีชโซดานะคะที่อร่อยนะคะ แล้วก็สดชื่นมากค่ะ ตัวรสชาติของไซรัปพีชอันนี้นะคะ จะมีความเปรี้ยวนำนะคะ แล้วก็หวานตามนะ ซึ่งเข้ากันได้ดีมากกับโซดานะคะ เมนูสุดท้ายนะคะ ขอนำเสนอน้องลิ้นจี่นะคะ บอกเลยว่าน้องลิ้นจี่เนี่ยชงกับน้ำก็อร่อยนะคะ หรือว่านุกค้นพบวิธีใหม่นะคะว่าเอามาใส่ในโยเกิร์ตนะคะ ที่แบบไม่มีน้ำตาลนะ มันจะช่วยเพิ่มให้โยเกิร์ตมีรสชาติที่แบบหวานปะแล่มปะแล่มมากขึ้นนะทุกคน แอบกระซิบว่าไซรัปรสเลมอนฮันนี่นะคะ ก็เข้ากับโยเกิร์ตมากเช่นกันนะคะ ยังไงก็ไปลองทำกันดูจ้า
บอกเลยนะคะว่ารสที่นะคะอีฉันนะคะ ชิมแล้วประทับใจที่สุดใน3รสนี้รู้ไหมคืออะไร สิ่งนั้นก็คือรสนี่จ้า น้ำผึ้งมะนาวนะคะ เพราะว่า แบบ คือตอนกินคีโต กินน้ำผึ้งไม่ได้ไงทุกคน แล้วคือเราก็เป็นคนที่แบบชอบกินน้ำผึ้งมาก คือมันรู้สึกแบบโหยหาความเป็นน้ำผึ้งอะแล้วมันก็กินไม่ได้นะคะ ซึ่งอันเนี้ยคือแบบ เหมือนมาก คือเป็นน้ำผึ้งจริง แล้วก็กลิ่นมะนาวจริงๆ คือเขากลิ่นมะนาวจริงแบบไม่ใช่มะนาวปลอมที่เหมือนแบบไปกินร้านส้มตำแล้วบางทีเจอแบบมะนาวปลอมเนี่ยไม่ใช่นะนี่แบบกลิ่นมะนาวจริงๆนะคะทุกคน แล้วก็ส่วนรสอื่นๆนะคะกลิ่นพีชนะคะ ก็กินกับโซดาอันนี้คือเลิศมากนะคะ ส่วนอันนี้นะคะกลิ่นลิ้นจี่ของเขานะ กลิ่นเหมือนไอเนี่ยปีโป้สีแดงอะถ้าใครเหมือนแบบโหยหาปีโป้สีแดงนะคะ แนะนำให้ซื้อรสนี้นะคะ ลิ้นจี่จ้ะ ใครที่สนใจนะคะก็เดี๋ยวจะแปะพวกลิงก์การซื้อนะคะไว้ใน description box ข้างล่างเนาะก็ไปกดซื้อกันดูนะจ๊ะเขาก็มีรสแบบอื่นๆอีกเยอะเลยนะ แบบรสชารสกาแฟรสกลิ่นแบบพวกดอกไม้ดอกกุหลาบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีเยอะมากๆก็ไปลองกันดูนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนเร็วบ๊ายบายจ้า